สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ดูที่ชายตลิ่งนะ ซูมให้ดู อือหือ จะบอกว่า วันนี้รู้สึกว่าเหมือนฝันมาก ปกติที่เราก็เก็บฟางอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ปกติที่เราถ่ายให้ดูอ่ะ คลองมันแห้งเลยใช่ไหม สองสามปีที่มาที่ผ่านมาคือ คือคลองแห้งเลยนะ ตอนนี้ก็ได้รดน้ำแบบ ชุ่มฉ่ำมาก แต่วันนี้จะต้องถ่ายไว้แบบเป็นที่ระลึกเลยนะคะ ก็สำหรับคนอื่นจะก็คงอาจจะไม่ตื่นเต้นนะ แต่สำหรับเราก็จะตื่นเต้นมากๆ เพราะสิ่งเนี้ยเราก็พูดมาสองปีสามปีแล้ว แต่แบบทางการก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด วันนี้รู้สึกแบบ ว้าวมากๆ ที่ดูเหมือน คนบริหารงานเขื่อนเขาแบบ เขาจะตื่น แล้วเขาก็จะรู้ แล้วเขาก็จะรับฟังประชาชนมั่งได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย กับการที่ว่าข่าวสิ่งแวดล้อมอ่ะ ที่น้ำแข็งโลกอ่ะ มันละลายทุกวันอ่ะ แต่เขากักน้ำไว้แล้วแบบไม่ให้เกษตรกรใช้อ่ะ วันนี้เขาปล่อยน้ำเต็มคลองเลยนะคะ คลองที่ใหญ่มาก เต็ม เต็มคลองเลยนะ ตั้งแต่เช้า เออ ซึ่ง สองปีแล้ว สามปีแล้ว ครึ่งปีเต็มแล้ว ก็ยังไม่เคยมีบรรยากาศนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำที่เต็มในคลองแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะอัดเข้าในร่องสวนของเรานะ เออ นี่เห็นไหมคะ เยอะมาก ปกติว่าจะเป็นแห้งๆคลองแบบเหลือแต่เกลือขึ้นนิดๆเลยนะ แต่วันเนี้ยเขาเข้าใจแล้วปล่อยน้ำมา ที่เราบอกว่าปล่อยน้ำมาสองเท่าจากที่เคยปล่อย วันนี้เขาเริ่มปล่อยแล้วนะคะ ก็คือจะบอกว่า เข้าใจแล้ว เขาเข้าใจที่เราพูดแล้ว เออ ว่าไม่ คุณไม่ต้องไปห่วงน้ำ เออ น้ำมันมีใต้ดินอยู่ตลอดแหละ มันผุดขึ้นมาตลอดแหละ นะคะ ก็เปิดน้ำแบบ ยังใส่บ่อกักเก็บน้ำไว้เลยนะ เออ ให้มันเย็นเนาะ แล้วมันก็จะเป็นคืนต้นไม้จะคืนไอน้ำให้ฟ้าก็ทำให้สิ่งแวดล้อมตรงนั้นน่ะ มันปกติสุข เออ ดินก็ปกติ อากาศก็ปกติ เพราะมันไม่มีความแตกแยกกันมาก ความต่างศักย์ทางอุณหภูมิอะ ที่มันจะพออุณหภูมิไม่แตกต่างกันมาก ก็ความต่างศักย์ไฟฟ้าก็ไม่แตกต่างกันมาก เห็นไหมคะ วันนี้ก็จะถ่ายเก็บไว้เลยนะ วันนี้ที่สามเมษายนนะคะ ตั้งแต่มกราจนสามเมษายนเนี่ย เราอดทนมามากๆเลยนะ กับการรอน้ำเนี่ย ที่บอกน้ำร้อนน้ำแห้งแล้งต้นไม้จะตาย แต่ว่าวันนี้เขาก็เข้าใจแล้วเนี่ยกำลังดึงน้ำ กำลัง กำลังดึงน้ำเข้าสวน เห็นไหม เออ เดี๋ยวจะให้ต้นไม้แบบคืนความชื้นให้ ให้สิ่งแวดล้อมเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่งเข้าใจ แต่ต้องแบบ ต้องรอให้แบบแผ่นดินไหวแบบมีข่าวเขื่อนเนปิดอร์แตกที่เมียนมา จนต้องแบบดาวเทียมอะ ดาวเทียมถ่ายติดจนดาว ดาวเทียมบอกว่าเขื่อนที่เนปิดอร์แตก แต่ก็เขาเพิ่ง เพิ่งจะปล่อยน้ำมาให้ใช้แบบนี้นะคะ เออ ก็เลยเหมือนกับว่า มันเหมือนฝันมากๆที่เขาจะเข้าใจแล้วว่าการกักน้ำไว้เยอะๆในหน้าแล้งอะมันไม่ถูกต้อง แต่การปล่อยน้ำมาให้ใช้แบบนี้แหละ ให้ประชาชนเขารักษาสิ่งแวดล้อมไว้เนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า อืม ที่เราขุดไว้อะ น้ำก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหม น้ำซึมเข้ามาเนี่ย ซึมเป็นตาน้ำเข้ามาผุด น้ำผุดขึ้นมาเห็นไหมคะ ซึ่งไอ้ที่น้ำผุดอย่างเงี้ย มันก็มีผุดที่ลำพูนเนาะ แต่มีน้ำผุด น้ำตกอะไรแบบขึ้นมา ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้กั้น น้ำก็เลยแบบมีเต็มคลองแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากเขื่อนเนปิดอร์แตก <laughs> แตก มี มีแตกอยู่จุดหนึ่งแล้วน้ำไหลมาแล้วมันก็มาใต้ดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันที่มีน้ำเยอะ อุดมสมบูรณ์มาก เราไม่ได้พูดถึงว่าเออแผ่นดินไหวแล้วน้ำจะมาเยอะนะคะ แต่เราพูดว่าเออทางการเขาตื่นรู้แล้วว่าเขาควรจะปล่อยน้ำให้ใช้อะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะมันมีน้ำอยู่แล้ว เพราะว่า น้ำ แข็งทั้งโลกอ่ะ มันละลายทุกวัน อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหมคะ เห็นไหม มันทับยอดหญ้าเลยเห็นไหม ความที่มันแบบ ไหลมาจัดท่วมจัดอ่ะ ซึ่งทุกวันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ท่วมยอดผักบุ้งท่วมท่วมยอดผักตบชวา เห็นปะ เออ ท่วมมาเรื่อยๆ ก็คือเขื่อนปล่อยน้ำให้เกษตรกรใช้มาตลอดสายแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นอยุธยามันก็ปลายน้ำ ก็ได้ใช้น้ำกับเขา ปีนี้ เออ ปีนี้ เป็นวันแรกที่มีน้ำใช้ได้เต็มตลิ่งคลองแบบนี้ก็คือ ปลูกแล้ว แล้วก็สามารถปั๊มน้ำลดได้เลย ของก็ไม่ตายนะคะ ไม่ใช่แบบว่าปลูกแล้ว แล้วก็ยังไม่มีน้ำลดต้องรอไปอีก ครึ่งวันไปสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นถึงจะมีน้ำลด เพราะว่า น้ำมันไม่มีคลองมันแห้งอะไรเงี้ย ก็พยายามอธิบายมา ครึ่งปีแล้วก็ยังไม่ฟังทั้งที่ถ่ายคลิปไว้อะไรแล้วก็เลย วันนี้ก็เลยจะ ถ่ายเอาไว้ซึ่งแค่บอกแค่นี้ตื่นเต้นแล้วหรอค่ะ ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าเราพยายามพูดเรื่องนี้มานานแล้วกับการขอใช้น้ำ เราก็เลยจะถ่ายไว้เป็น ที่ระลึกนะว่า เขาเข้าใจแล้วเออ และการมีน้ำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องซ่อมปั๊มเยอะ เออเพราะว่าโคลนมันไม่เข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็กำลัง รดน้ำแล้วก็ดูดน้ำ เข้ากักเก็บ ตรงนี้ก็คงได้หลายตัน อยู่ กักเก็บนี่ไม่ใช่งกนะคะ แต่กักเก็บไว้เพื่อให้ต้นไม้แล้วก็ กักเก็บไว้ให้แบบ มันไม่ไปท่วมที่อื่นอะ แต่ทั้ง เนี่ย ทั้งหมดทั้งอะไรเนี่ย เราก็จะ เราก็จะรู้ว่า เขาเข้าใจแล้วว่าการกักน้ำไว้เยอะๆ มันจะทำให้ เป็นอันตรายต่อเขื่อนด้วย ถ้ามี after shock อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะปล่อยน้ำมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นผลของ เขื่อนเนบิดอร์แตก เขื่อนเมียนมาแตก แล้วมันก็ซึมมา ซึ่งปรากฏการณ์น้ำ เยอะๆแบบเนี้ย ก็มีที่ ก็มีที่ ลำพูนด้วยนะ เออ ที่มีน้ำใช้เยอะ แล้วก็มีที่ อุบลหรืออะไรที่ฝนตกวันนั้นน้ำก็หลากเลย แต่ว่าน้ำในตัวน้ำของเจ้าพระยาเองจริงๆอ่ะ ลด ลดไปเยอะเลยนะ ลดไปศอกหนึ่งเลยนะ ก็แสดงว่า มันเริ่มมีรูตาม ตามแม่น้ำอ่ะ แต่น้ำมันจะออกไปทางขวางขวาง ออกไปทาง ออกไปทาง แม่น้ำโขงก็คืออีสานก็จะมีน้ำใช้โดยที่ว่าก็ยังไม่ได้มีโครงการ ขุดคลองนะ วันนี้ก็เราก็เลยจะถ่ายเก็บไว้ว่า โอ้วันนี้น้ำเยอะมาก รู้สึกดีใจมาก ดีใจที่แบบว่า เออควรปล่อยน้ำเข้าใจแล้วว่าควรจะปล่อยน้ำให้ให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตั้งแต่เช้า เลยตั้งแต่เริ่มการทำงานของตอนเช้าเลย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อให้เกษตรกรเขาได้ปลูกต้นไม้ เพื่อ อาหารที่มันจะได้ดกขึ้นเพราะมันมีน้ำลด เนาะเพื่ออากาศที่เย็นอะไรนะทุกทีเรา ตอนช่วงที่มีฟางเราไปเก็บฟางที่เราบอกให้ปล่อยน้ำมาให้สำหรับลดฟางเพราะว่าเดี๋ยวไฟจะ ไหม้ฟางถ้าใครเอาเอาฟางเข้าบ้านใช่ไหม เออแต่ตอนนี้น้ำมาเต็มเลย ก็ขอให้ พวกที่อยู่ในแผ่นดินไหวก็ขอให้ ยังสู้ แล้วก็มีความปลอดภัยกันมากขึ้น ก็ยังสู้กันได้แต่อันนี้เราก็ ถ่ายไว้ว่าทางการเขาเริ่มเข้าใจกับ การที่บอกว่าให้ปล่อยน้ำมา ในระดับนี้อ่ะทุกวันทุกวันได้แล้วเพื่อว่า ซูมให้ดูเห็นไหมคะมันลอยเลยเห็นไหม มันเพิ่งท่วมวันนี้นะ เพื่อ เพื่อให้ว่า ทุกๆที่มีน้ำใช้ทั่วๆกันแล้วมันจะได้ไม่ท่วมหนักในวันที่มันเป็นหน้าฝนจริงๆคือสิ่งที่เรากำลังอธิบายมาตั้งนานแล้วแล้วพยายามพูดมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้ก็คือแบบเหมือนทางการเข้าใจแล้วแต่ใช้เวลาถึงครึ่งปีกว่าจะเข้าใจอะนะคะ แต่วันนี้เราก็เลยถ่ายไว้เป็น ที่ระลึกถ้าคุณยังปล่อยน้ำมาเท่าวันนี้ในทุกๆวันต่อไป เพื่อให้เกษตรกรทั่วประเทศใช้ มันจะคือผลดีกับชีวิตทุกๆคนเลยคือน้ำท่วมก็จะสูงน้อยลง น้ำท่วมก็จะระยะเวลาสั้นลง พืชพันธุ์ก็จะดี ผลไม้ก็จะดก อาหารก็จะถูก มันขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำของคุณแค่คนเดียวและนั่นคือสิ่งที่ฉันพยายามอธิบายและประท้วงมาตลอด วันนี้ก็เห็นแล้วว่า คุณ ปล่อยมาแล้ว เนาะ เพราะว่า คุณกลัวข่าวเรื่อง เขื่อนเนบิดอร์ของเมียนมาแตกเนาะก็ยังดีที่คุณยังพอเข้าใจนะ มันก็จะทำให้หลายๆที่เบาบาง ก็อยากจะให้เข้าใจแบบนี้ไปตลอดนะคะ ไปตลอด ตลอดเลย ว่าน้ำอ่ะมันต้องมีอยู่จริงๆ เพราะว่าน้ำแข็งขั้วโลกอ่ะมันละลาย คุณต้องกล้าที่จะปล่อย และเมื่อมันปล่อยมาแล้วน่ะ มันคือสิ่งที่ดีๆกับประชาชน คือคนที่แล้งก็จะมีน้ำใช้ละ แล้วคนที่ท่วมจัดๆอ่ะ มันก็จะไม่ลำบากมาก เหมือนชั้นท่วมชั้นสองชั้นสามอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับการกระทำที่คุณเคยทำผ่านมา แต่ตอนนี้คุณรู้ตั้งแต่ครึ่งปีก็หวังว่า เดี๋ยวน้ำท่วมปีนี้ก็จะไม่ท่วมมากเหมือนทุกปี เพราะว่าต้นปีได้ระบายน้ำออกมาให้ใช้แบบนี้ แต่ขอให้สม่ำเสมอในทุกๆวัน แล้วถ้าวันไหนน้ำแห้งอีก ฉันก็จะถ่ายใหม่อีกว่าคุณเปลี่ยนใจไปแล้วที่จะไม่ทำแบบนั้นแบบเดิม อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันส่งผลเสียอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้า ถ้าสมมุติน้ำมันแห้งๆอะน้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วมันพอมันไปเจอพืชพันธุ์อะไร มันทำให้ทุกสิ่งตายหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือ ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่เอาไปรดสิ่งนั้นมันก็จะตายด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องของคนไม่มีความรู้ แต่คนไม่มีความรู้เนี่ยแหละ ฉันไม่ยอม เพราะสิ่งที่ฉันไม่ยอม ก็คือฉันทำ ไม่ใช่ฉันทำและเพราะงก ถ้าคุณว่าฉันงก คุณคิดเลย ที่ดินของฉันเอามาปลูกต้นไม้ฟรีๆ ไม่ได้อะไรเลย แล้วฉันต้องจ่ายค่าไฟรดน้ำทุกวัน คิดเลยว่าฉันงกจริงหรือเปล่า ฉันไม่ได้งก ฉันทำทุกวัน แรงงานเหนื่อยทุกวัน เหนื่อยจนเจ็บหัวใจ เจ็บอะไรแบบ ฉันทำทุกวัน ฉันไม่ได้งก และฉันทำเพื่อทุกคน คุณลองจำนะ ปอด มีอยู่หนึ่งเดียว บ้านคุณถูได้ หลังคาคุณล้างได้ หลังคาหนึ่งปีฝนตกล้างได้ แต่ปอดคุณมีอยู่หนึ่งเดียว แล้วมันแพงมาก แล้วมันปอดทุกคนทุกคน นั่นแหละคือความสำคัญที่ฉันยังทนทำอยู่ทุกวันนี้ และทำไมถ้าฉันไม่มีน้ำลด เมื่อไหร่ฉันก็จะประท้วงทันที เมื่อนั้น ก็เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ ฉันทำเพื่อไม่อยากให้ใครน้ำท่วมเยอะสูงมาก จนเดือดร้อน สองเมตร สามเมตร สองเดือน สามเดือน สามสี่พันไร่ ฉันไม่ต้องการแบบนั้น และ ที่อยากให้มันมีความเสมอสม่ำเสมอทุกวัน ก็เพื่อให้ไอน้ำจากใบไม้เนี่ย มันจับฝุ่นไว้ทุกวันทุกวัน ให้มันทำหน้าที่คล้ายๆกับปอดของคนคนหนึ่ง แต่มันเป็นทุกใบทุกใบ นั่นคือความตั้งใจของฉัน ที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ ฉันไม่ได้ทวงบุญคุณนะคะ แต่ฉันยังอยากบอกว่า เนี่ย มันคือสิ่งที่ตั้งใจของฉันเลย ที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ แล้วเพราะฉะนั้นการไม่ปล่อยน้ำมาของเขื่อน มันทำให้ฉันลำบากใจมาก กับการที่ไม่มีน้ำในการที่จะให้ต้นไม้ของฉันทำหน้าที่ของมันในแต่ละวัน เนาะ เห็นไหมคะ ฉันปลูกต้นไม้เนี่ย ฉันไม่มีการถี่มากเลยเห็นไหมคะ ต่อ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 กันเลย ฉันทำแบบเหมือนระบบป่าเลยนะ คือให้ต้นไม้แบบรีบโตแล้วก็รีบ รีบเอารากไปดูดน้ำมา รีบเอาดึงอากาศลงฟอกน้ำอะไรเงี้ย ฉันปลูกอย่างเงี้ย มัน มันถี่แบบเนี้ยมันไม่ได้ผลหรอกใช่ไหม แต่มันกลายเป็นปลูกแบบป่า เพราะฉันต้องการให้ใบของมันอะทำงาน ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวดินที่มา ดินที่มาชำต้นไม้นี่ หลังจากที่ขุดตรงนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวก็ต้องซื้อดินนะ นั่นก็คือทำตลอด เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจแบบเข้าใจกันใหม่จริงๆ เออว่าคุณควรปล่อยปล่อยน้ำมา ซึ่งวันนี้ก็เข้าใจได้แล้วว่าคุณทำแล้วนะคะ เห็นไหม มันเพิ่งท่วมมาเรื่อยๆเลยเห็นไหม ก็เป็นการเต็มตลิ่งที่ดีค่ะ วันนี้วันที่สามเมษาครึ่งปีนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ